สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ โอเค part คนโสดนะคะ สำหรับชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ความรักของคุณ โอ้ยเก้าไม้เท้า Hermit อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน สอง อย่ามายุ่งกับฉัน สาม แปด อย่ามายุ่งกับฉัน สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่ามายุ่งกับฉัน นี่คือหัวข้อคลิปเลยมั้งของคนโสดพฤษภเนี่ยนะคะ เบื่อทุกอย่างเลยนะคะ มีกำแพงอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากยุ่งกับใครทั้งนั้น มีคนเข้ามาเยอะนะ แปดไม้เท้าเนี่ย มันจะเป็นคนเกี่ยวกับเรื่องของงานด้วยนะ คนเกี่ยวกับงานลูกค้า เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือประสานงงประสานงานอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ หรือเป็นคนที่เข้ามาจีบคุณก็ตามนะคะ จากที่ใดแห่งใดก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ คุณไม่อยากยุ่งกับใคร มีคนให้คิดถึงแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อ เบื่อความรัก เบื่อทุกอย่าง ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใครทั้งนั้น คือคือแบบอย่ามายุ่งกับฉันจริงๆนะคะ ทีนี้ขอดูคนในใจคุณละกันนะ ในคุณทำให้คุณแบบปฏิเสธทุกคนได้ขนาดนี้ หรือแบบอาจจะไม่ถูกใจด้วยแหละนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ อาจจะแบบคนเข้ามาแต่เราไม่ชอบ ไม่ถูกใจด้วยอะไรเงี้ย คนในใจนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ สองเหรียญ Queen of Cups Empress แล้วก็ Page of Wands นะ คนคนนี้ดูเหมือนเขาจะมีใครในใจอยู่นะคะ มีคนในใจที่แบบ เอ๊ย ยังไงดี สองจิตสองใจจะบอกเขาดีไหม จะเปิดเผยความรู้สึกดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นในเรื่องของการแสดงออกในเรื่องราวของความรักนะคะ ถามว่าฝั่งเขาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรแย่ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรว้าวซ่ามากมายนะคะ ชาวธาตุน้ำและธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะในฝั่งเขาเนี่ย มีนกรกฎหรือพิจิก เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทีนี้มาขยายค่ะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม พินัยกรรมเดท ยานพาหนะ marriage คุณรู้สึกว่า ฉันยังเข็ดกับความรักที่จบไปอ่ะ อยากแบบ อยากอยู่เงียบๆ อยากฮีลใจตัวเองอ่ะ นอกจากว่า เฮ้ย สำหรับใครที่จะเข้ามาแล้วจะคุ้มค่าต่อใจฉันจริงๆ หรือฉันต้องการจริงๆ เท่านั้น only นะคะ ที่จะพร้อมแต่งงานหรือพร้อมที่จะมีคู่กับฉันจะเข้ามาแบบ แบบเข้ามาขำๆ เข้ามาจีบสนุกสนุกหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่ามายุ่งกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นฟีลแบบอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันต้องการความรักที่เป็นความรักจริงๆ ความรักที่พร้อมแต่ง พร้อมแต่งเท่านั้น พร้อมแบบ มีแหวนมั่นเอาไว้ มีแหวนแต่งงานเอาไว้ในในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วค่อยมาจีบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องจริงจังเท่านั้น อืม เพราะรักเก่าที่ที่จบไปเนี่ยบอกเลยว่าฝังใจแบบสุดๆ ฝังใจแบบที่สุด เลยนะคะ ฝั่งคนในใจคุณล่ะโอเค สถานการณ์ความรักเขาไปแบบ เตรียมตัวนะคะ สูญเสีย บำเรอสุข จากที่เขาเคยสูญเสียความรักที่ผ่านมาตอนนี้เขาพร้อมเริ่มใหม่ละ เขาพร้อมเดินหน้าแล้ว เขาพร้อมที่จะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ happy ending แต่เป็น feel แบบ เดินหน้าต่อ เตรียมที่จะมีความสุขกับ กับชีวิตที่เขา กำลังจะเดินหน้าต่อไปใน ในเส้นทางของเขานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกที่คนคนนั้นนะ คนในใจนะที่ยังคงฝังใจอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างสองถ้วย Nine of Cups บอกเลยนะ ดูเหมือนเขาจะยังรู้สึกกับคุณนะคะ ดูเหมือนเขาจะยังรู้สึกกับคุณอยู่ แต่เขาพยายามที่จะหักห้ามใจตัวเอง พยายามที่จะตัด ตัดจบตัดใจตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อ แล้วเขาเองก็อยากให้คุณมีการเดินหน้าต่อเหมือนกัน เหมือนอย่างที่เขาเป็น ถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมมีนะคะ แต่มีแล้วมีแล้วอาจจะนำพาปัญหาบางอย่างเข้ามาให้กับคุณอีก ฉะนั้น ให้เขาเดินในเส้นทางของเขา แล้วเราเดินในเส้นทางของเราดีกว่า ดีที่สุด หลงเหลืออย่างน้อยให้มันหลงเหลือแบบ memory ดีๆ สักนิดนึงก็ยังดีนะคะ อย่าให้เขาแบบ กลับเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เราต้องมาปวดใจปวดหัวอีกเลยดีกว่า ฝั่งคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา The Sun เขาคุณก็มองว่าเขาก็น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ไปละ แต่ทุกอย่างจบแบบ เร็วมากเลยนะ จบแบบหักดิบสุดๆนะคะ ช็อต feel แรงมากนะคะ คุณวาดฝันไว้แล้วว่าคนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งงาน หรืออาจจะมีคำสัญญงสัญญาใดๆ หรือคำพูดใดๆเกี่ยวกับการแต่งงาน การอยู่ด้วยกัน หรือ feel feel ที่แบบความรักมั่นคงต่างๆนะคะ คนคนนี้มีอิทธิพลต่อใจคุณมากๆ มันทำให้คุณกลัวที่จะเริ่มต้น มันทำให้คุณคัดคนอย่างถึงที่สุด นะคะ คัดคนที่จะเข้ามามากๆเลยว่าคนคนใหม่เนี่ยจะต้องดีกว่า คนคนใหม่จะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ใดๆนะคะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยแอบเป็นคนที่กลัวความรักไปเลยด้วยซ้ำในบางคนในที่นี้ นะคะ ไปต่อค่ะ บทสรุป สามถ้วย เนี่ยเห็นไหม มีคนเข้ามานะ แต่ คุณไม่เอานะคะ คนคนนั้นหรือคนที่เข้ามาเนี่ยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ คุณอยากอยู่คนเดียว คนเหล่านี้ ดูจะเข้ามาแบบ หวังผลบางอย่างนะคะ หรือเข้ามาเพื่อแบบฉาบฉวย หรือ feel รักสนุกอะซึ่งคุณอยากอยู่ใน safe zone ของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ happy คุณก็อยู่ตรงนั้น แต่ในระหว่างที่คุณอยู่ตรงนั้นอะ อยู่ในจุดที่อยู่กับตัวเองอะคุณต้อง release energy ด้วยนะ เกี่ยวกับคนเก่าๆ หรือ energy ด้านลบต่างๆ เกี่ยวกับมุมมองในเรื่องราวของความรักนะคะ คนที่จบไปแล้วผ่านไปแล้ว เหมือนเขาต้องการที่จะ ขอโทษนะคะ หรือเป็นการอโหสินะคะ คุณต้อง release clear energy เก่าๆ เกี่ยวกับคนเก่าๆ ให้อภัยอโหสิกับเขา แล้วคุณก็จะแบบอย่างน้อยๆ ยกสิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจของเราอะเพื่อเราจะได้เริ่มต้นใหม่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ และการความรักในฝั่งคุณค่ะ เก้าดาบ Ace of Swords ดูเครียดจัง ดูตึงจัง รู้สึกว่าโห หลายคนนะเนี่ย มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นคนรอบข้างก็ได้ หรือในเรื่องของตัวเลือกนะคะ ช่วงนี้ emotion นะคะ feeling ความรู้สึกค่อนข้างที่จะ sensitive มีความอ่อนไหวสูงนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกว่าแบบ control นะคะ น่าจะเป็นฝั่งเราที่แบบ control เขาหรือแบบอยากจะเป็นในลักษณะของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของต่างๆนะคะ ฉะนั้นเหมือนแบบ พอเรารู้สึกอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอ่ะค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของเราค่อนข้างมาก เราโฟกัสที่คนคนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ เดี๋ยวขอดูในฝั่งของเขาหน่อยก่อนที่จะขยายนะ Wheel of Fortune หกดาบมามาไปไปมามาหายหายนะ ไม่ยังไม่แบบไม่ continue เท่าไหร่ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ และดูเหมือนเขามีความคิดที่จะมีความห่างไปเรื่อยๆนะคะ มามาหายหายอาจจะโอเค วันหนึ่งอาจจะตอบช้า สองถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะเริ่มเริ่มเพิ่มวัน เป็นหนึ่งวัน เป็นสองวันตอบทีสามวันตอบที จนเริ่มมากขึ้น เพราะว่าเขามีแผนเหมือนเขาจะ move on อ่ะเหมือนเขาจะเดินออกไป นะคะ มันคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะชัดเจนละ เพราะเขารู้สึกว่า คนที่เป็น Queen of Swords อย่างเขาอะ จะไม่ชอบให้ใครมาคุม ไม่ชอบให้ใครมาบงการเขา เขามีจุดยืนของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ และตัวเขาเนี่ยธาตุไฟอ่าธาตุลมเด่นมากๆนะคะ ตัวตนของเขาเนาะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ นะคะ เขามีแผนอยู่แล้วเหมือนเขาแบบ กำลังจะเดินออกมาจากตรงเนี้ยนะคะ จากความสัมพันธ์ตรงเนี้ย ขอขยายหน่อยค่ะ ฝั่งคุณนะคะ การเรียกร้องข่าวดี วิญญาณ แล้วก็โชคชะตาดวงชะตานะคะ อาจจะอาจจะเป็นการดูดวง บางคนอาจจะชอบดูดวง บางคนอาจจะมีเซนส์นะคะผมรู้สึกว่า มันมีในเรื่องของการเรียกร้อง เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ นะคะ จะมีการแสดงออกในอะไรแบบเนี้ย เออ เราพยายามหาเรื่องชวนคุยนะ แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจะสะทกสะท้านกับสิ่งที่เราพยายามสื่อกับเขาเท่าไหร่เลย เท่าไหร่เลยอะนะคะ ฝั่งเขาล่ะ บนบาน ความหวังที่จะไกล่เกลี่ย งานงอก เขาก็มองนะว่าเราอาจจะสามารถพูดคุยกันได้ ความหวังนะคะ โฮปเนี่ย หวังว่าเราจะไกล่เกลี่ย เราจะคุยกันได้ หวังว่าคุณจะ จะลด ความโฟกัสที่เขาลงบ้าง ความเครียดหรือการเรียกร้องอะไรบางอย่างลงได้ แต่กลายเป็นว่า ไม่ได้ สำหรับเขาเขามองว่ามันไม่ได้จริงๆ มันเริ่มมากขึ้น นะคะ เรื่องราวที่ทำให้เขารู้สึกว่าความเป็นตัวตนของเขามันหายไป อืม พยายามจะเหมือนแบบครอบงำอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกนะคะ ที่เขารู้สึกแบบนั้นไง เขารู้สึกสถานการณ์มันเป็นแบบนั้นนะคะ มันกลายเป็นงานงอก มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันแย่กว่าเดิมอะ ทีนี้เหมือนเขาพยายามที่จะคิดวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้แบบ เหมือนเขาออกมาโดยที่ เขาไม่ได้ผิดอะไรเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ย นะคะ ต่อกันที่ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เก้าเหรียญ The Fool เขายังรักอิสระอยู่นะ รักอิสระในที่นี้ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยไม่มีแฟนนะ แต่หมายถึงเขาต้องการมีพื้นที่ส่วนตัว นะคะ พื้นที่ส่วนตัว มีเวลาเป็นของตัวเอง มีพื้นที่เป็นของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมารัดเขา มาตีกรอบเขา หรือมาบงการ หรือมาจุกจิกอะไรชีวิตเขา เขารู้สึกว่าคุณตอนเนี้ย กับตอนแรกๆที่คุยกันเนี่ย ไม่ค่อยเหมือนกันเลย เขาคิดถึงคนก่อนหน้านั้นมากกว่า คน คนนี้ ที่เป็นเวอร์ชั่นช่วงแรกๆที่คุยกัน แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนอะไรอะไรชัดเจนละ เหมือนเขาเห็นว่าตัวตนของคุณจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ ซึ่งเขารู้สึกว่า มันทำให้เขาตัดสินใจชัดเจนว่าเขาจะยังไงต่อ ซึ่งเขามองว่าเขาอาจจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือเลือกที่จะปล่อย นะคะ ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะ สามไม้เท้า คุณรู้สึกว่าเขาหันหลัง เขาไม่ค่อยแคร์เรา สามดาบ เราเจ็บ เราเจ็บปวดใจนะ เราเสียความรู้สึกนะ เราเสียใจนะ นานวันเข้าเราเห็นแต่กำแพงจากเขา เรารู้สึกว่าเขามีกำแพงหรือเขาจะมีอะไรบางอย่างซ่อนไว้เบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า มีใครซ่อนไว้เบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า มีตัวเลือกหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม เป็นการอารมณ์แบบน้อยอกน้อยใจเสียใจ น้อยใจในความสัมพันธ์ แล้วก็ ในสิ่งที่เขาแบบปฏิบัติปฏิบัติกับเรานะคะ ไปต่อค่ะบทสรุปนะคะ หกไม้เท้าค่ะ เอาชนะต่างๆ การสอดส่อง การเช็ค ความหวังนะคะ สิบถ้วยว่าเราจะรักกันนู่นนั่นนี่ ปรับยังทันนะคะ ยังปรับทันนะ ยังปรับทันถ้าใครเป็นฝั่งฝั่งข้างบนนะคะ ฝั่งที่ไม่สลับ ก็คืออาจจะมีการโฟกัสมาก มีการจุกจิก มีความเยอะบางอย่าง ถ้าปรับได้เนี่ย เขายังมองว่านะ ยังยังเบนเข็มมาที่เราทันนะคะ แต่ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปมองว่าโอกาสยากนะ เขาอาจจะไปแล้วไปเลย แล้วก็อาจจะเลือกที่จะ ปล่อยความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้มันยังมีการชั่งใจอยู่บ้างนะ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนบอกเลยว่า เขาไปได้เลย นะคะไพ่ความรักว่าไงคะ very soon ค่ะ คุณจะตัดสินใจได้นะคะ คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะยังไง จะทำความรักนี้ให้ดีขึ้น จะลองปรับตัวเองลงไหม อันไหนที่เยอะไปปรับลง อันไหนที่น้อยไปปรับขึ้นนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยจะยังสามารถส่งส่งไปได้อยู่ สามารถที่จะไปต่อได้นั่นเอง ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะ เขาก็รู้สึกกับคุณ แต่บางทีมันเยอะเกินไป มันแน่นเกินไป เขาก็รู้สึกว่า เขาไม่ happy อะนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ Judgment Justice มีทุกอย่างชัดเจนมากในเรื่องของการตัดสินใจ คุณมีบางอย่างในความสัมพันธ์ที่ต้องมีในเรื่องของการตัดสินใจ การทุ่มเทความสัมพันธ์ที่จะมีความแฟร์มากขึ้น การให้การรับที่จะเท่าเทียม นะคะ ในช่วงนี้อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหวั่นไหว เดี๋ยว sensitive นะคะ หรือ energy ธาตุไฟ หรือชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ของคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนู มังกร ไอ้มีน กรกฎหรือพิจิก ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ จะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องนั่งคิดนะคะ หรือแก้ไขนะคะ หรือมานั่งคิดนั่งทบทวนบางอย่างในความสัมพันธ์สักเล็กน้อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณตัดสินใจ นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง สิบเหรียญ อืม เดวิล เก้าถ้วย เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็สามดาบ อืม ถ้าเป็นในเรื่องของตัวเลือกนะ หรือถ้าคุณสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเขามีตัวเลือกมีบุคคลที่สามแล้วคุณจะตัดสินใจเนี่ย เพื่อที่ตัดจบกับเขาหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่บอกเลยนะว่าฝั่งเขานะ โยนนะคะ โยนบุคคลที่สามนะคะ โยนในเรื่องของบุคคลที่สามทิ้งไปหรือมีการตัดจบเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะคะ เขาเลือกคุณ เขาเลือกความสัมพันธ์ นะคะ และจะไม่มีเรื่องของแบบจะไม่ให้บุคคลที่สามเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา และจะไม่ให้บุคคลที่สามเนี่ยมายุ่งกับเขาอีกต่อไปนะคะ เขารู้แล้วว่าการที่คุณจะเด็ดขาดนั้นน่ากลัวแค่ไหนนะคะ น่าเกรงขามแค่ไหน และเขาไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนั่นเอง นะคะ ขยายหน่อยค่ะ apology นะคะ ขอโทษ เดียวดาย ความเครียด self love นะคะ บอกเลยว่าฝั่งคุณน่ะ แค่คำขอโทษอะ จากเขาอะมันไม่พอนะ เขาปล่อยให้เราเดียวดาย เขาปล่อยให้เราแบบ โอเคแหละ อาจจะไม่ได้เหงาจ๋าขนาดนั้น แต่ทำให้เราไม่สบายใจ ให้เราเครียดอะ ให้เรารู้สึกว่ามี จุดที่ความเชื่อใจมันไม่เหมือนเดิมอะ ฉันรักตัวเองมากพอที่ฉันจะให้เกียรติตัวเอง อยู่กับสิ่งที่จะเห็นคุณค่าของฉัน คือคุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าตัวเองแล้วคุณรักตัวเองมากๆ มันทำให้เขากลัวในการที่จะเสียเราไป แล้วไม่ได้จะง้อหรือยื้อเขาขนาดนั้นด้วยไงนะคะ แล้วเราเลือกที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอะนะคะ โอเค ฝั่งของเขาล่ะ แก้วตาดวงใจอะนะ โกรธ ฉุนเฉียวดูแลนะคะ แล้วก็เพื่อน อืม จะไม่ได้บอกว่าคนคนนั้นเป็นแค่เพื่อนนะ แต่จะบอกประมาณว่าลดคนคนนั้นนะให้เหลือเพียงเพื่อน หรือ หรือไม่ก็คือตัดจบกันไปเลยนะคะ เขาหงุดหงิดมากเลยที่เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น และเขารู้แล้วว่า โอเค คุณจะไปจริงๆ แล้วเขาต้องรับมือกับสิ่งนี้จริงๆนะคะ เขา เขาอยากได้คุณคนเดิมกลับมา คนที่ดูแลเขา คนที่รักเขานะคะ เขาเข็ด บอกเลยว่าเข็ด ถ้ามีในเรื่องของบุคคลที่สามนะบอกเลยว่าเข็ด แล้วก็ไม่กล้าจะทำให้ จะทำให้คุณต้องแบบรู้สึก รู้สึกโกรธหรือแบบรู้สึกแย่กับเขาเพราะเรื่องนี้อะนะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Strength คุณดูดุดัน ดุดันแบบไม่ได้ดุดันด้วยคำพูดนะ แต่ท่าทีดูน่าเกรงขามมากสำหรับเขานะคะ มันทำให้เขากังวล มันทำให้เขาแอบกลัว แต่ข้างในก็แอบหงุดหงิดนิดนึงว่า เฮ้ย เธอมาเบอร์นี้ได้จริงๆหรอ เฮ้ย คุณมาเบอร์นี้ได้จริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากสิ่งที่เขาเริ่มลังเลใจหรือว่าแบบ เอ้ย ถือไว้หนึ่ง ประคองไว้หนึ่ง ในเรื่องของบุคคลที่สามหรือใดๆ มันทำให้เขาแบบรู้ที่จะละทิ้งบางอย่าง เพื่อที่จะเลือกสิ่งสิ่งหนึ่งแบบจริงๆนะคะ ขอให้คุณทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง แล้วก็กลับมาเป็นคนเดิมของเขาอะไรเงี้ย ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ คุณเป็น Queen of Pentacles King of Pentacles นะ คือบอกเลยว่ารักก็คือรักจริงๆ รักก็คือรักจริงๆ แล้วแน่นแฟ้น แล้วก็มั่นคง แต่ถ้าไม่รักแล้วก็คือตัดจริงๆนะคะ ถามว่าคุณแอบกลัวไหม คุณแอบกลัวนะ แอบกลัวว่ามันจะแย่เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันจะแย่ ถ้ามันจะแย่จริงๆ การตัดแล้วเริ่มใหม่ มันก็คงจะดีกว่าการอยู่ตรงนี้ แล้วให้เขาทำร้ายจิตใจเราแบบ แบบที่ไม่ดีอะ อย่างที่ผ่านมา เราไม่อยากจะต้องกลับไปนั่งกังวล กลับไปนั่งเครียดแบบเดิม ไม่อยากจะเป็นแฮงแมน ฉันอยากจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์นะ อยากให้เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยในความสัมพันธ์จริงๆ ไม่ใช่แค่ขอโทษตัดจบแล้วจบ ไม่ใช่แค่นั้น เขาจะต้องมีการพิสูจหลายๆอย่างหลังจากนั้นด้วยนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ ต่อไปค่ะ บทสรุป Justice เด็ดขาดมากนะคะ ความเด็ดขาดคุณมาแล้วเจ็บแต่จบ เจ็บแต่จบ ถ้าเขา ถ้าเขาไม่เลือกที่จะปรับ ไม่เลือกที่จะตัด คุณปล่อยแน่นอนนะคะ แต่ท้ายที่สุดเขาเลือกคุณนะคะ เขาเลือกคุณและตัด คนเหล่านั้นออกไปนะคะบุคคลที่สามออกไปนะ romantic feeling คุ้มค่าที่จะรอ past life relationship คุณกับเขาเนี่ยเลิกกันยากนะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาณของคู่ในอดีตชาติก็จะเป็นบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของคู่บุญคู่กรรม คู่กรรม คู่บุญเนื้อคู่ หรือเป็นคนที่เคยรักกันมาในอดีตก็ตามแต่แต่เชื่อเขาเรียกอะไรนะ เชื่อเอ่อเชือกหรือว่าแบบ สิ่งที่มันผูกพันกันมาระหว่างคุณกับเขาตั้งแต่อดีตยังคงอยู่ ฉะนั้นยังยากที่จะตัดกันขาดนั่นเองนะคะ เขาก็ยังเลือกคุณแล้วเขาก็ยังรักคุณ เหลือแต่หลังจากเนี้ยเราจะ เราจะประคองกันยังไง เราจะให้เขาพบยังไง เราจะวางใจและเชื่อใจยังไง อันเนี้ยมันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ โอเค คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ